สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ก็จะมาเล่าในหัวข้อของ Health and Beauty นะครับ ก็คือเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับ EP ที่ 105 แล้วนะครับเนาะ หัวข้อคือศัลยกรรมตา 2 ชั้นแบบเจาะนะครับ ภาษาอังกฤษคือ Suturing Blepharoplasty จริงๆก็เป็นเรื่องที่เคยเล่ามาให้ฟังกันสักพักแล้วนะครับ แต่บังเอิญเคสระหว่างสัปดาห์มันมีเคสที่น่าสนใจ เป็นเคสที่ทำศัลยกรรมตา2ชั้นมาก่อนนะครับ แบบเจาะจากที่อื่นนะครับ แล้วก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขกันไป นะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างให้ที่กดได้เลยนะครับ ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับเนาะประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็หลักประมาณ 25,000 กว่าแล้วนะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขึ้นช้าหน่อยแต่ก็ขึ้นนะครับเนาะ ก็ เล่าให้ฟังดังนี้นะครับ suturing คือเย็บแบบ 3 จุด อาจจะ 5 จุดหรือ 7 จุด หรืออาจจะเย็บต่อเนื่องก็ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับเนาะกับอีกแบบนึงคือแบบกรีด นะครับ แบบกรีดคือแบบมาตรฐานนะครับคำถามที่มักจะได้รับหลังไมค์นะครับ คือแบบไหนเดียวกันนะครับเนาะก็ ฟังไปก็จะรู้ว่าแบบไหนเดียวกันนะครับ มาดูที่รูปนี้นะครับ รูปนี้อยากจะสื่อให้พวกเราได้ฟังนะครับเนาะอันนี้เป็นตาข้างซ้ายของคนไข้เนาะอันนี้คิ้ว ฝั่งนี้เป็นจมูกนะครับเนาะ อันนี้ขนตาเนาะ อันเนี้ยจดดอทสีดำเนี่ยคือชั้นตาเดิม หรือแนวโน้มที่จะเป็นชั้นตานะครับ ในคนไข้ที่ จะทำตา2ชั้นนะครับ ถ้าจะทำเป็น suturing technique เนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องอยู่ในเส้นสีม่วงคือสูงกว่าเดิมนิดนึง นะครับเนาะ แล้วก็มีการเย็บนะครับ ก็ร้อยไหมเย็บปุ๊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 บเจาะรูนิดหน่อยแล้วก็เย็บนะครับ อาจจะเย็บด้านนอกก็ได้ เย็บด้านในพลิกตาแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็เย็บจากด้านในก็ได้ นะครับ ก็จะเกิดจุดแบบนี้ ข้อดีที่เขาเคลมคือไม่มีแผลเป็นนะครับเนาะแล้วก็ พักฟื้นน้อยนะครับ อยู่ได้นานๆนะครับเนาะทีนี้เนี่ย และตัวผมเองเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับเนาะ เอามาดูข้อดีของเขาก่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่มีข้อดีนะครับ ถ้ามีแต่ข้อเสียนะครับ ปัจจุบันการเย็บแบบเจาะเนี่ยมันน่าจะไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีของเขาอยู่ นะครับ ก็ดีของเขาคือบวมน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแผลกรีดแบบ ที่เราทำตามปกตินะครับ ข้อที่ 2 คือเขาจะเคลมว่า scarless นะครับ ก็คือไม่มีแผลเป็นนั่นเอง จริงๆก็มีแผลนะครับ แต่ว่าเป็นรูเจาะ เลยแทบมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่ 3 เนื่องจากแผลผ่าตัดน้อยนะครับ อาการพักฟื้น อาการบวมก็จะน้อย พักฟื้นก็จะต้องน้อยลงตามลงไปด้วยนะครับ คนไข้ก็ สวยไวนะครับ และข้อเสียนะครับที่ผมมองเห็นนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ 20 กว่าปีเนาะ แล้วก็ที่หลาย ๆ ที่ก็อาจจะบอกเราไม่ได้หมด หรืออาจจะไม่ได้บอกคือ มันเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่เปลือกตาบางๆนะครับเนาะคนที่เปลือกตาหนา puffy นะครับเนาะหนาๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะหรือคนที่มีปัญหาโรคกล้ามเนื้อตาหรืออย่างอื่นเริ่มด้วยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่สูงอายุแล้วนะครับเปลือกตาหนังตาหย่อนคล้อยแล้วเนี่ยการใช้วิธีแบบเจาะก็ไม่ได้แก้ปัญหานะครับเพราะการเจาะเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาหนังส่วนเกินกล้ามเนื้อส่วนเกินที่มันเหลือเยอะนะครับซึ่งต้องตัดออก นะครับซึ่งในรายทำตา2ชั้นแบบเจาะเนี่ยอย่างเช่นในผู้สูงอายุ 60 70 80 แล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับ นี่ข้อด้อยของวิธีแบบเจาะมีไหมมีนะครับซึ่งส่วนตัวเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับที่ผมเลือกที่จะไม่ค่อยทำนะครับแบบเจาะ ถ้าคนไข้มาจะทำเนี่ยผมให้เซ็นรับทราบไปนะครับว่าโอกาสชั้นหลุดหรือมีปัญหาเนี่ยเยอะมากเลย อันแรกคือที่ผม follow up มานะครับคือชั้นตามันหาย คือ crease ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ชั่วคราวนะครับแล้วก็พอสักพักมันก็จะหายไป นะครับเนื่องจากการเจาะเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบรูเจาะเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าตำแหน่งชั้นปกติ นิดหนึ่งนึกไหมครับเนาะเพราะเนี่ยการเจาะเพื่อให้มันได้จุดที่เย็บกับกล้ามเนื้อตาเนี่ยมันก็จะเป็นการค่อนข้างจะเดา นิดหนึ่งนะครับงั้นโอกาสที่ชั้นตาหายไป ก็สูงนะครับก็หลักเกือบ 10% นะครับในช่วงเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองหลุดคือหายไปเหมือนไม่ได้ทำมาเลยนะครับแล้วข้อที่2นะครับ ก็ผมไม่รู้พวกเราสังเกตหรือเปล่าคือมันจะเกิดอาการเรียก pseudoptosis ก็คือเหมือนตาปลือเหมือนลืมตาไม่สุดหรือที่เราอาจจะเห็นสังเกตเห็นว่าชั้นตามันจะใหญ่ ผิดปกตินะครับด้วย2เหตุผลนะครับคืออันที่1เนี่ย เวลาเขาเย็บชั้นตาพวกนี้เนี่ยแบบเจาะเนี่ยเขาจะเย็บค่อนข้างสูงหน่อยเพราะถ้าเย็บต่ำ นะครับมันก็จะโดนกับกระดูกอ่อนที่เรียกว่า tarsal plate นะครับก็จะไม่เกิดชั้นตาขึ้น นะครับอันนี้มันต้องเย็บสูงหน่อยนะครับพอสูงหน่อยปั๊บเนี่ย เวลาลืมตานะครับมันก็ลืมได้ไม่สุดเพราะว่า ไอ้ตัวไหมนะครับกับตัวการลืมตาเนี่ยมันไปขวางทางกัน ก็ทำให้เกิดอาการตาปรือ ขึ้นมาได้นะครับตาปรือแบบนี้เขาเรียกว่า pseudoptosis นะครับซึ่ง มีหลายๆรายก็มาเจอผมด้วยเรื่องพวกนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องเข้าไปคลายไหมไปตัดพังผืดออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เย็บ fix ใหม่นะครับแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ ซึ่งข้อด้อยของการทำแบบเจาะเนี่ยนะครับผมเลิกทำมานานแล้วนะครับเพราะว่าด้วยปัญหาที่ว่านี้ นะครับไม่มีใครหรอกนะครับที่เสียตังค์มาแล้วทำแบบเจาะแล้วก็ชั้นตาหายไป นะครับสุดแล้วก็เกิดตาปรือขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตาปรือแบบนี้นะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกเราจะสังเกตเหมือนชั้นตามันหนา นะครับไม่ยุบไม่เนียนเป็นธรรมชาติสักทีนะครับทิ้งไว้3 เดือนก็แล้ว6 เดือนก็แล้วปีนึงก็แล้วบางที 2-3 ปีก็แล้วนะครับก็ยังดูไม่เป็นปกติซึ่งการแก้ไขก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ดูรูปเนาะตา2ชั้น แบบเย็บ3จุดเนาะก็เจาะดูแล้วก็เย็บเข้าไปก็จะเกิดกับตา2ชั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยได้คมมากๆนะครับเพราะว่าเวลามันเย็บกล้ามเนื้อข้างในเรียกกล้ามเนื้อ levator เนี่ยมันเย็บแบบได้บางๆเท่านั้นเองนะครับเราไม่รู้ตำแหน่งที่แท้จริงของมันว่าอยู่ที่ไหนนะครับโอกาสชั้นหลุด จึงมีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์ DRK เนี่ยผมไม่ทำเลยนะครับเนาะอะไรที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยผมไม่เอาเลยนะครับเนาะงั้นหลักการเวลาเราทำอะไรเนี่ยโดยเฉพาะงานศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยผลลัพธ์ ก็ควบคุมไม่ได้เช่นกันนะครับและจะพึงพอใจกับคนไข้ได้ยังไงก็ยิ่งไปกันใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะหลีกเลี่ยง การทำแบบจุดนะครับ เคสที่เห็นส่วนใหญ่นะครับของผมไม่ส่วนใหญ่ละ 100% เลยนะครับเราเป็นเคส กรีดทั้งสิ้นนะครับจะเป็นแผลสั้นหรือแผลยาวนะครับก็แล้วแต่อายุแล้วแต่ปัญหาของคนไข้นะครับ ก็ให้ดูผ่านๆเนาะอันนี้ก็แบบกรีดแผลสั้นนะครับชั้นตาก็สวยงามอันนี้สวยขึ้นในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับเนาะก็สวยแล้ว นะครับอันนี้ก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับเนาะก็สวยแล้ว อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเป็นเคสแก้ไขด้วยนะครับเนาะ ตาของน้องหยกข้างขวามีปัญหานะครับ เย็บมาแล้วนะครับกล้ามเนื้อตาหลุดออกจากเปลือกตาเลยนะครับเนาะไปติดอยู่กับกล้ามเนื้อที่ orbicularis ข้างบนนี้นะครับเนาะเวลาลืมตาก็จะเกิดตาเป็นตา3ชั้นก็แก้ไขยากนะครับแต่ก็ เรียบร้อยดี อันนี้ก็ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์นะครับเนาะ ในผู้ชายก็ทำได้นะครับเนาะก็หล่อและสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับสรุปนะครับการทำตา2ชั้นแบบเจาะนะครับข้อดีเยอะเหมือนกันนะครับก็คือว่ามันบวมน้อยนะครับแล้วก็เขาเคลมว่าไม่มีแผลเป็นนะครับแล้วก็พักฟื้นน้อย แต่ข้อด้อยซึ่งผมเองไม่ยอมรับเลยก็คือ1มันมีโอกาสที่ชั้นตาหลุดได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสมควรนะครับและข้อที่2เนี่ยในรายที่ทำแบบนี้มาเพื่อให้ได้ชั้นที่ชัดเนี่ยเขาจะกรีดสูงหน่อยทำให้เกิดภาวะเขาเรียกกล้ามเนื้อเหมือนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแบบเทียมนะครับหรือ pseudoptosis นะครับซึ่งผมเอง ไม่นิยมเลยนะครับแต่ตามันดูไม่ค่อยสดใสเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา นะครับซึ่งถ้าในเคสแบบนั้นเนี่ยเราเปิดแผลสักเซนหนึ่งนะครับหรือเซนครึ่งนะครับทำแบบแผลแบบมินินะครับเย็บกล้ามเนื้อตาได้เป็นคำๆชัดๆอย่างเงี้ยมั่นใจกว่าแล้วก็ชั้นอยู่ได้นานกว่าด้วยนะครับ โอเคเนาะก็ สรุปได้ประมาณนี้นะครับว่า DRK เราไม่นิยม การเย็บแบบจุดนะครับนะถ้าใครถามใน inbox ว่าทำไหมก็ตอบเลยว่าไม่ทำ นะครับทำแบบกรีดจะแผลสั้นแผลยาวก็แล้วแต่ปัญหาเราที่พาเรามาเจอกัน นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนแยกย้ายกันไปก็ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ใน หัวใจของเราด้วยนะครับ3 กรัมต่อวันหรือว่าได้1ช้อนตวงนะครับเนาะก็ช่วยบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับตัวผมเองก็รับประทานนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะกินโชว์ให้ดูเลยนะครับไม่คาวนะครับเนาะแล้วก็ละลายน้ำง่ายมากนะครับเนาะแล้วก็ ถ้ากินมากกว่านี้นะครับ 10-15 กรัมต่อวันนะครับก็ช่วยบำรุงกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อได้เป็นอย่างดีเช่นกัน นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ